สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเพชรเด่น 99 ครับ มาอยู่กับกล้องอีกแล้วนะครับ กล่องประจำทุกคลิปเลยนะกล่องก็คือวันเนี้ย มีน้องท่านหนึ่งครับ ส่งเมนบอร์ดมาให้นะครับ มาให้ ซ่อม ขานะครับมาซ่อมขา CPU ว่าขาคด แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าขาล้มขนาดไหนนะครับ แล้วก็ เป็นขนาดไหนนะครับ เพราะว่าบอกว่าให้ลองซ่อมให้หน่อย ถ้าซ่อมได้ก็ ไม่เป็นไร ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เหมือนว่าให้เอามาลอง ลงทำคลิปนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ก็ขนส่งจากบริษัทนี้นะครับ แล้วก็การห่อแพ็คมาก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับ การส่งของก็มีการแถการเถือนะครับมันก็ต้องขาดเรื่องธรรมดา นะครับก็เดี๋ยวแกะเลยครับ ว่าเป็นเมนบอร์ดรุ่นไหนนะครับ ง่ายๆแต่ไม่ใช่อันนี้นะครับ อันนี้น่าจะไม่ใช่กล่อง ก็มาดูพร้อมๆกันนะครับว่าขาล้มขนาดไหน นะครับ กล่องของเมนบอร์ดนี่ก็ดีอยู่อย่างนะคือดูความแน่นอ๋อแต่ก็ยังแพ็คข้างในมานะครับ โอเคครับนี่ก็เลยชูปิดมาด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น ASRock นะครับ มาดูขาล้มกันดีกว่านะครับ มาลุ้นพร้อมๆกันนะครับว่า จะไหวไหม นะครับ ปุ๊บ ก็ ไม่น่าจะเท่าไหร่นะครับ แตะซูมตรงนี้หน่อย ล้มประมาณที่คร่าวๆประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 ประมาณ 25 ขา คร่าวๆนะครับที่คร่าวๆ ก็ตัวนี้เป็นเมนบอร์ด เป็นเมนบอร์ด รุ่น B นะครับ B560M นะครับ B เอาขาขัดซะแล้วนะครับขาขัด B560M Pro นะครับ ก็ใส่แรมได้ 4 ช่องครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเมนบอร์ด 12 LGA 12 1200 นะครับ ก็เดี๋ยว เราจะมาทดลองกันว่าเราจะตั้งขาได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะตั้งขา CPU นี้สำเร็จไหมนะครับ แล้วจะสามารถกู้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมไหมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะตั้งขาสำเร็จไหม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ